แบบนี้เป็นต้น คราวนี้ นะครับใน ActionScript ก็มี 2 ค่านี้เช่นเดียวกันครับ เหมือนที่ผมพูดไปครั้งที่แล้วนะครับ ก็คือมีทั้ง variable และก็มีทั้ง constant นะครับ ค่าค่าหนึ่งอาจจะเป็นได้ทั้ง อาจจะเป็น variable หรืออาจจะเป็น constant นะครับ แล้วแต่คุณกำหนด นะครับ แล้วแต่คุณกำหนด ซึ่งนะครับ ถามว่าการเขียนโปรแกรม นะครับ เราจะมี variable ไว้ทำไม นะครับ หลายคนตอบไปแล้วนะครับว่ามี variable เอาไว้เพื่ออะไรครับ เพื่อ นะครับ เก็บข้อมูล ไว้สำหรับการเขียนโปรแกรม อันนั้นอันที่หนึ่ง อันที่สองก็คือการ allocate memory นะครับ หมายความว่าการจองพื้นที่ในอะไรครับ การจองพื้นที่ในหน่วยความจำนั่นเอง นะครับ นี่คือวิธีการของ ตัวแปรนะครับ แล้วก็อะไรครับ ค่าคงที่ เอาไว้เป็นตัวแทนของ information ที่เก็บไว้ในตัวโปรแกรม และ information นั้นนะครับ มันจะถูกนะครับ จับจองพื้นที่ในหน่วยความจำ นึกถึงภาพแรมและมีตัวแปรนั้นอยู่ อย่างเช่นแรมมีหน้าตาเป็นแบบนี้ใช่ครับ มีตัวแปร A จองไว้พื้นที่เท่านี้ อย่างนี้เป็นต้น นะครับ พื้นที่ที่จองขึ้นอยู่กับประเภท และขนาด ประเภทและขนาด ของตัวแปรชนิดนั้นๆนะครับ ไม่ได้เท่ากันเสมอไปนะครับ ไม่ใช่ 32 บิต ไม่ใช่ 64 บิต อาจจะเป็น 128 บิตสำหรับ ตัวอักษร อาจจะเป็น 256 บิตสำหรับ ข้อความแบบนี้เป็นต้นนะครับ นั่นคือลักษณะของ การ ตั้งตัวแปรนะครับ 1 เอาไว้ represent ข้อมูลที่คุณเขียนโปรแกรม เช่น เอ๊ะ ไอ้นี่คุณตั้งตัวแปรว่ายังไง อันที่2นะครับ เอาไว้สำหรับการจองพื้นที่ เขาต้องบอกว่าให้คุณตั้งตัวแปรไว้ตั้งแต่เริ่มต้นของการเขียนโปรแกรม เพื่อจะได้รู้ว่าพื้นที่ที่คุณจะใช้ในตัวโปรแกรมนี้เพียงพอหรือไม่ นะครับ นั่นก็คือลักษณะของ นั่นก็คือหน้าที่ของตัวโปรแกรม นะครับ หน้าที่ของตัวโปรแกรม เช่น คุณต้องตั้งตัวแปร 2 ตัว นะครับ ถ้าคุณต้องตั้งชื่อตัวแปร 2 ตัว ชื่อตัวแปรที่ 1 คือ value 1 ชื่อตัวแปรที่ 2 value 2 นะครับ และ 2 ตัวแปรนี้นะครับ และ 2 ตัวแปรนี้เอาไว้ดำเนินการต่างๆ หรือ 2 ตัวแปรนี้เอาไว้เก็บ number แล้วเอาไปดำเนินการต่างๆ เช่น เอามาบวกกัน คุณก็ใช้ value 1 บวก value 2 หรืออะไรก็แล้วแต่ตามที่คุณต้องการนะครับ ตามที่คุณต้องการ ดังนั้นนะครับ ดังนั้นการมีตัวแปรนะครับ จึงมีอยู่ 3 ส่วนที่อะไรครับ มีอยู่ 3 ส่วนที่คุณจะต้องตระหนักนะครับ อันที่ 1 ชื่อของตัวแปรนะครับ ชื่อของตัวแปร ควรตั้งยังไง อันที่ 2 ชนิดของ Data ที่จะเก็บในตัวแปรนั้นนะครับ อันที่ 2 ก็คือชนิดของ Data ที่จะเก็บไว้ในตัวแปรนั้น และอันที่ 3 นะครับ และอันที่ 3 ก็คือ actual value หรือค่าที่จะเก็บไว้ในตัวแปรนั้น อันที่ 3 คือ value ที่จะเก็บไว้ใน memory เพราะใน memory ไม่รู้จักชื่อตัวแปรนะครับ รู้แต่จุดเริ่มต้นนะครับ รู้แต่จุดเริ่มต้นของสิ่งที่คุณอ้างอิง เช่นตัวแปร A เก็บข้อมูลเลข 8 นะครับ ข้อมูลตัวแปร A เก็บข้อมูลเลข 8 สมมุติตัวในหน่วยความจำของคุณนะครับ หน่วยความจำของคุณเป็นเลข 8 บิต เลข 8 ของ 8 บิตก็คือ 2 ยกกำลัง 3 0 1 2 2 ยกกำลัง 3 คือ 0 1 2 3 1 อยู่ตรงนี้ นอกนั้นเป็น 0 หมดเลยนะครับ นี่คือตัวแปร A เก็บเลข 0 0 0 0 1 0 0 0 ไว้ในอ้าวเรียกว่าแรมก็ได้ไว้ในหน่วยความจำแรมแบบนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้น 1 นะครับ 1 มีชื่อ 2 มีชนิด และ 3 มีค่านะครับ ของตัวแปรนะครับ ดังนั้นวิธีการที่คุณจะนิยามนะครับ วิธีการที่คุณจะนิยามตัวแปรและให้ค่าตัวแปรนะครับดำเนินการได้ 2 แบบนะครับ โดยเริ่มต้นจากอะไรครับ ใช้คำสั่ง var นำหน้าถูกต้องไหมคุณนึกถึงตอนที่คุณเขียนโปรแกรมนะครับ นี่คือเราจะ declare อะไรครับ เราจะ declare ตัวแปรนะครับ ชื่ออะไร นี่ชื่อครับ นะครับ และตามด้วยเครื่องหมาย semicolon แล้วก็บอกว่าเป็น ชนิดอะไร นะครับ นั่นก็คือนะครับ เมื่อเรารันถึงโปรแกรมตรงนี้นะครับ คอมพิวเตอร์มันก็จะไปจอง นะครับ คอมพิวเตอร์มันก็จะไปจอง หน่วยความจำหรือไปโฮเอาไว้ เพื่อเก็บข้อมูลประเภท number data นะครับ มันก็จะไปจองพื้นที่ในหน่วยความจำเอาไว้เก็บ ตัวแปรชนิด number นะครับ หรือถ้าคุณต้องการ นิยามเสร็จ บอกค่าเริ่มต้นให้มันเลย ก็ใช้ คำสั่งนี้นะครับ นี่คือ keyword นะครับ ตัว declare นะครับ declare variable ขึ้นต้นด้วยว่าจากนั้นบอกชื่อ ตัวแปรนะครับ semicolon แล้วก็ตามด้วย ชนิด หรือ data type โทษทีครับ นะครับ แล้วเครื่องหมายเท่ากับตัวนี้เป็นเครื่องหมาย assign นะครับ เป็นเครื่องหมาย assign นะครับ assign ค่าให้กับตัวแปร ก็เป็นว่า value to colon number คือชนิดเท่ากับ 17 แล้วก็ปิดด้วยเครื่องหมาย semicolon นะครับ นี่ก็คือคุณสามารถที่จะ store a value in ตัวแปร ที่อยู่ทางซ้ายมือได้ นะครับ นี่คือลักษณะของการ นิยามพร้อมที่ assign หรือเก็บข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ให้กับอะไรครับ ให้กับ ตัวแปร นะครับ ต่อมาก็คือนะครับ data type นะครับ data type ก็คือชนิดต่างๆของตัวโปรแกรมนะครับ ชนิดต่างๆของตัวโปรแกรมนะครับ บอกว่า variable นะครับ variable หรือตัวแปรนี้จะเก็บ information ที่คุณเอาไว้เขียนข้อมูลนะครับ แล้วก็เอาไว้ recall recall แปลว่าอะไรครับ recall แปลว่าเอาไว้เรียกใช้ ทีหลังก็ได้ ดังนั้นเวลาคุณต้องตั้งชื่อตัวแปรนะครับ คุณต้องตั้งชื่อให้มันสอดคล้องกันกับสิ่งที่คุณต้องเก็บลงไปนะครับ ต้องเก็บลงไป ยกตัวอย่างเช่น คุณต้องเก็บ username คุณจะตั้งชื่อว่ายังไง คุณต้องเก็บ password คุณจะตั้งชื่อว่ายังไง ให้คุณจำเอาไว้ เพราะนี่คือโปรแกรมของคุณ นะครับ นี่คือโปรแกรมของคุณ นะครับ ดังนั้นนะครับตัวที่มีความจำเป็นมากนะครับ ก็คือคุณสามารถที่จะ remember มันได้นะครับ นั่นคือหน้าที่ของตัวโปรแกรม ส่วนตัวนี้นะครับเราพูดกันไปแล้วนะครับ แต่สิ่งสำคัญนะครับ สิ่งสำคัญก็คือเราจะตั้งคือคุณจะต้องหมายอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับชื่อตัวแปรนะครับ 1 ต้องไม่มีช่องว่างนะครับ ไม่มีช่องว่าง เช่นนะครับ user name แบบนี้นะครับ มันมีช่องว่างที่อยู่ตรงไหนครับ ตรงกลางตรงนี้ไม่ได้นะครับ มันจะมองเป็น2คำที่ไม่ได้เป็นชื่อตัวแปรนะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะเป็น username คุณก็แก้ด้วยการใช้ underscore เข้ามาช่วย user ขีดล่าง name แบบนี้เป็นต้นนะครับ หรือจะใช้ dollar sign ก็อนุญาตให้ใช้ได้ แต่จะต้องไม่เป็นตัวแรกนะครับ จะต้องไม่เป็นตัวแรก อันที่สองจะต้องไม่เป็น keyword นะครับ หรือ reserve word คำสงวนนะครับเช่น if เช่น break หรืออะไรต่างๆ นานา ที่มันเป็นคำศัพท์ที่เขาเก็บเอาไว้ หรือบอกเอาไว้นี่คือเป็นคำศัพท์เพื่ออะไรครับ หรือคำสั่งก็ได้ครับ ไม่อนุญาตให้ใช้เป็นชื่อตัวแปร เนื่องจากมันจะสับสนกันนะครับ และต้องไม่สตาร์ทด้วยตัวเลขนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่คุณจะต้องตระหนักเอาไว้นะครับ ไม่อย่างนั้นมันก็จะเกิด runtime error error ขณะที่อะไรครับ ขณะที่กำลังรันโปรแกรม บอกว่าตัวนี้ไม่สามารถ คือมันจะบอกว่าไม่เข้าใจนะครับ มันบอกว่าไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวอักษรตรงนั้นน่ะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของตัวแปรนะครับ ส่วนชนิดนะครับใน ActionScript 3 นะครับที่คุณเขียนอยู่นะครับในตอนนี้นะครับ มันมีตัวแปรอยู่ 2 ประเภท ประเภทที่มันเป็น simple นะครับ data type simple data type หรือ fundamental data type ก็คือ data type ที่เอาไว้เก็บข้อมูลต่างๆนะครับที่เอาไว้เก็บข้อมูลต่างๆยกตัวอย่างเช่น data type ชื่อ string นะครับ เอาไว้เก็บตัวอักษรนะครับเอาไว้เก็บตัวอักษรเช่นชื่อหรือชื่อหนังสือชื่อบทอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับส่วนตัวนี้เป็นกลุ่มนะครับเป็นกลุ่มของอะไรครับเป็นกลุ่มของตัวเลขมีอยู่3แบบนะครับมีอยู่3แบบตัวเลขนะครับมีอยู่3แบบแบบที่1คำว่า number ตรงนี้ที่คุณเห็นไปแล้วจากนิยามตัวแปรเมื่อกี้นี้นะครับเอาไว้สำหรับเป็นตัวเลขทั่วๆไปนะครับที่มีหรือไม่มีทศนิยมก็ได้แล้วแต่ค่านั้นนะครับแล้วแต่ค่านั้น a ถ้านิยามเป็นอะไรครับนิยามเป็น numeric นิยามเป็น number มันก็คือa เป็นเลข2มันก็คือเลข2หรือจะมีทศนิยมคือ 2.00 อะไรก็แล้วแต่ใส่เลขทศนิยมเข้าไปใน number นะครับถ้าเป็น int นะครับจะเป็นตัวเลขจำนวนเต็มไม่มีอะไรครับไม่มีทศนิยมนะครับไม่มีทศนิยมไม่สามารถที่จะจุ 16.75 ลงไปในตัวแปรประเภท int ได้นะครับและอีกอันนึงนะครับ unsigned int uint หรือ unsigned integer นะครับเป็นตัวเลขที่ไม่เป็นเลขติดลบนะครับอันนี้เป็นทั้งบวกและเป็นทั้งลบแต่ตัวนี้เป็นบวกอย่างเดียวนะครับเป็นบวกอย่างเดียวไม่มีลบ unsigned sign ที่เป็นว่าแต่แปลว่าสัญลักษณ์นี้นะครับแปลว่าสัญลักษณ์นี้นะครับเช่นเอาไว้นับรอบนะครับเอาไว้นับรอบเอาไว้เช็คว่าตัวเลขที่ใส่เข้ามานะครับมันเป็นตัวเลขจำนวนเต็มบวกหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่ก็คือ data type และก็นี่คืออีกอันนึง boolean มาหรือยังโทษทีครับตัวสุดท้ายคือ boolean นะครับมีค่า2ค่าครับก็คือคำว่าจริงและก็คำว่าเท็จ เป็นตัวเล็กทั้งหมดนะครับค่าของมันเป็นตัวเล็กทั้งหมดเวลามัน return นะครับเวลามัน return มันก็จะ return ค่านี้ออกมายกตัวอย่างเช่นคุณ แท็ก โทษทีครับ แบบนี้ นะครับมันก็จะแสดงค่าออกมา2เท่ากับ3นะครับมันก็จะแสดง นะครับ for ออกมาให้ นะครับ นี่ก็คือลักษณะของ เอาไว้ คำสั่งนี้เอาไว้ monitor เอาไว้ให้มัน feedback information ที่คุณต้องการนี้ออกมานะครับ